โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับจ่ามอสฮะ อยู่กับเกม A.V.A เซิร์ฟเกาหลีนะฮะ โอเคฮะวันนี้ก็มาดูปืนจากกิจกรรม Level Up กันนะฮะ นี่ฮะ ก็คือ G สามสิบหก Fresco นะฮะ ซึ่งก็เป็นปืนย้อมมาจาก G สามสิบหก Perito นั่นแหละฮะ <laughs> มาย้อมเป็นสีฟ้า นี่ฮะ เลเวลถึงร้อยปั๊บ รับไปเลยถาวรนะฮะ ส่วนค่า stat เนี่ย มันก็เป็นค่า stat เดียวกับ G สามสิบหก Perito นั่นแหละฮะ ที่เป็นสีเทา ไม่มีอะไรมาก ถึงได้เรียกว่าปืนย้อม <laughs> แล้วก็เอ่อ นี่ฮะ ค่า stat แต่ผมไม่มีไอตัว Perito นะ ก็เลยไม่มี ไม่ได้เอามาเทียบให้ดูว่าค่า stat เหมือนกันไหมแต่ในความคิดผมก็คือ มันก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละฮะ ถึงได้เรียกว่าปืนย้อม <laughs> โอเค ตีบวกไม่ได้ แต่ว่าเอาปืนมายำได้นะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ยำนะ เนื่องจากผมไม่รู้ว่าควรจะใช้ปืนไหนยำเข้าไป และสามารถทำเอฟเฟกต์ได้นะฮะ ซึ่งก็ทำได้แค่นี้แหละ เพราะถ้าทำมากกว่านี้ทำไม่ไหวนะฮะ ไปเล่นกับคนอื่น คนยิงกันเก่งเหลือเกิน <laughs> โอเค เข้าไปดูกัน โอเค ยิงตัวก่อน สี่นัดตายเหมือนเดิมนะฮะ ยิงขาก็เป็นปืนที่ ผมว่าดีอยู่พอตัวเลยฮะ เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อ ความแม่นมีสูง แล้วก็เป้าก็ไม่ค่อยบานด้วยเวลายิง และแถมรัวอีกต่างหาก อัตราการลั่นนี่คือสุดยอด น่าจะลั่นเร็วกว่า G สามสิบหก ตัวอื่นๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกัน แบบกดค้างอ่า ดีดขึ้นไปนิดนึง เป้าไม่บานมาก สามารถทำให้ไอ้นั่นได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงแบบคุม นี่ฮะ แทบจะเกาะกลุ่มกันเลย โอเค แบบเล็ง เล็งแบบกดค้าง แบบเล็งก็จะดีดขึ้นไปหน่อยหนึ่งฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล็งหรอก เพราะว่าไอ้เป้ามันเล็งไม่ค่อยถนัดยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย แบบคุม แบบคุมก็คล้ายๆกันเลยฮะ คล้ายๆกับแบบ แบบตอนไม่เล็ง เออ ก็ เมื่อนั่นไปแล้วก็ ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากฮะ แล้วก็ ผมว่าคนในเซิร์ฟเนี้ยรีบๆอัพเลเวลกันแน่นอน เพราะใครๆก็ต้องการ <laughs> ซึ่งผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เป็นปืนใหม่ด้วย แต่มันก็เป็นปืนย้อมแหละฮะ เพราะว่าโมเดลนี้มันก็มีอยู่แล้วมาตัวหนึ่งฮะ ซึ่งก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ต้องค้นหา จี สามหก Perito อ่านี่ไง จี สามหก Perito จะไม่สามารถยำได้ฮะ อ๋อ โอเค นี่คือข้อแตกต่าง ส่วนค่า stat ใช่ ค่า stat เดียวกันเลย <laughs> แต่ในเซิร์ฟนี้ตัว Perito ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ฮะ เจ็ดแปด ล้าน ถ้าตัวไหนมี achievement เสร็จหมดแล้ว อ่า ถ้ามีหมดแล้วก็จะสูงหน่อยฮะ ซึ่งขึ้นระดับ สิบ ล้านไปเลย แต่ถ้าตัวที่ไม่มีอะไรก็ อยู่ แปดเก้า ล้านฮะ ถูกสุดตอนนี้คือ เจ็ด ล้านกว่า โอเค แต่ถ้าเอามาในเอามาเทียบกับตัวอื่นล่ะ อย่างเอ่อ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ ไอตัวนี้ชื่อว่า Robotic นะฮะ Robotic เนี่ย มันเบากว่าใช่ โอเค ทุกอย่างของ ฟรีโก้เนี่ย จะมีเยอะกว่า Robotic นิดนึง แม้กระทั่งอัตราการลั่น Robotic มีแค่ สิบเอ็ด แต่ว่า Perito มีถึง สิบสอง damage Robotic ถ้าเอาจริงๆมีมี สี่สิบสอง อันนี้ damage ถึง สี่สิบเจ็ด เลยก็คือแรงกว่าแน่นอน ระยะก็น้อยกว่าน้อยนิดนึง นิดนึง ที่เหลือความแม่นยำอะไรเนี่ย ไปเอ้ย ไอตัวนี้ฟรีโก้กินขาดฮะ ชนะไปเลย <laughs> แล้วเอาไปเทียบกับ Alligator ไม่ได้นะฮะ Alligator มันปล่อยให้มันคลาสสิกอยู่อย่างนั้นไป <laughs> Alligator ปล่อยให้มันเป็นตำนานไป <laughs> โอเคฮะ ก็ เพียงเท่านี้แหละฮะสำหรับวันนี้ ในก็คือเจ้า G สามสิบหก Figo นะฮะ ปืนย้อมมาจากเปริโต <laughs> ชื่อมันยังไงก็ไม่รู้นะ อ่านยากเกิน ก็ถือว่าโกงอยู่เป็นปืนที่โกงปืนหนึ่งเลยฮะ เอาไปเล่นก็ยิงมันอยู่ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรก็ ฝากติดตามดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
수고했다. 적 사살! 고맙다. 재장전! 잘했다. 적이다. 수류탄 투척! 작전 지역에 정찰 지원을 요청합니다. 알았다. 적이다.
재장전.
작전 실패.
수고했다. 적 발견.
적 발견.
적이다. 적 발견. 알았다.
적이다.
적이다. 할 수 없다. 고맙다. 적 발견.
탄창 교체.
고맙다.
가자, 가자.
수고했다. 적 발견.
돌격.
아군이 전멸했다. 작전 실패.
Перезарядка магазина.